ธรรมบทภาค 8 พราหมณวรรควรรณนาเรื่อง พราหมณ์คนใดคนหนึ่ง ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภพราหมณ์คนใดคนหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า นะจาหัง เป็นต้น พราหมณ์เข้าเฝ้าพระศาสดา ได้ยินว่าพราหมณ์นั้นคิดว่าพระสมณะโคดมตรัสเรียกสาวกทั้งหลายของพระองค์ว่าพราหมณ์ ส่วนเราก็เป็นผู้เกิดในกำเนิดพราหมณ์ การที่พระองค์ตรัสเรียกเราอย่างนั้นบ้าง ย่อมควร ดังนี้แล้วเข้าไปเฝ้าพระศาสดาทูลถามเนื้อความนั้น ลักษณะแห่งพราหมณ์ ลำดับนั้นพระศาสดาจึงตรัสกับเขาว่า พราหมณ์ เราย่อมไม่เรียกว่าพราหมณ์ ด้วยเหตุสักว่าเกิดในกำเนิดพราหมณ์เท่านั้น ส่วนผู้ใดไม่มีกิเลสเครื่องกังวล ไม่ถือมั่น เราเรียกผู้นั้นว่าเป็นพราหมณ์ ดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า เราไม่เรียกบุคคลผู้เกิดแต่กำเนิด ผู้มีมารดาเป็นแดนเกิดว่าเป็นพราหมณ์ เขาย่อมเป็นผู้ชื่อว่าโพวาที เขาย่อมเป็นผู้มีกิเลสเครื่องกังวล เราเรียกผู้ไม่มีกิเลสเครื่องกังวล ผู้ไม่ถือมั่น นั้นว่าเป็นพราหมณ์ แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า โยนิชัง ได้แก่ ผู้เกิดแล้วแต่กำเนิด บทว่า มติสัมภวัง ความว่า ผู้เกิดแล้วในท้องอันเป็นของมีอยู่ แห่งมารดาผู้เป็นพราหมณี บทว่า โพวาที ความว่า ก็เขาเที่ยวกล่าวอยู่ว่า ผู้เจริญ ผู้เจริญ ในคำที่ร้องเรียกกันเป็นต้น ย่อมเป็นผู้ชื่อว่าโพวาที เขาแลยังเป็นผู้มีกิเลสเครื่องกังวล ด้วยกิเลสเครื่องกังวลทั้งหลาย มีราคะเป็นต้น แต่เราเรียกผู้ไม่มีกิเลสเครื่องกังวล ด้วยกิเลสทั้งหลายมีราคะเป็นอาทิ ผู้ไม่ถือมั่นด้วยอุปาทานสี่ ว่าเป็นพราหมณ์ ในการจบเทศนา พราหมณ์นั้นตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลแล้ว เทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่มหาชน ผู้ประชุมกันแล้ว ดังนี้แล เรื่องพราหมณ์คนใดคนหนึ่งจบ